ฉนวนความร้อน miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าสู่รายการเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณช่วง Better Your Home สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องฉนวนความร้อนชนิดแผ่นนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะฮะว่าฉนวนความร้อนชนิดแผ่นของ miccell เนี่ยนะมีหลายขนาดนะฮะแล้วก็สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นการความร้อนจากหลังคาฝ้าเพดานก็ดีนะครับ ฉนวนความร้อนชนิดแผ่นของ miccell เนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้งานได้หลายรูปแบบมากมายเลยครับนะครับแล้วก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะฮะผมมีโอกาสได้นั่งคุยกับคุณวันเพ็ญเรืองเทศนะฮะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องฉนวนชนิดแผ่นตัวนี้นะฮะแล้วปัจจุบันคุณวันเพ็ญนี่ ดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายติดตั้งนะฮะแกดูแลในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแล้วก็มีความรู้ค่อนข้างเยอะวันนี้คุณวันเพ็ญจะมาให้ข้อมูลกับเรานะครับสวัสดีครับคุณวันเพ็ญครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณวันเพ็ญ ขอเรียนถามนิดนึงฉนวน miccell ชนิดแผ่นเนี่ยนะฮะนอกจากที่เราเอามาใช้กันความร้อนบนฝ้า เพดานหรือหลังคาแล้วเนี่ยนะฮะเราสามารถนำประยุกต์ใช้ กับงานอย่างอื่นได้อีกเช่นงานประเภทไหนบ้างครับ
กับพื้น ใช่ ทั้งฝ้าหลังใต้หลังคาฝ้าผนังนะครับที่เรามาใช้ตรงนี้คือเรื่องของพื้น
ครับ ครับ ครับ
ใต้พื้นนะครับเป็นเรื่องของการความชื้น
เดี๋ยว ฉนวน miccell ที่กันความร้อนบนหลังคา
ครับ
เรานำมาใช้กับพื้นนะฮะ
ครับ
อันนี้ไม่ผิดนะข้อมูลไม่ผิด
ไม่ผิดครับใช้งานได้ครับใช้งานได้คือในเรื่องของการใช้กับพื้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความชื้น
ถูกต้องนะฮะ ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของเสียง ถ้าเรารู้สึกว่าเราเดินใต้ พื้นบ้านนะครับแล้วมีเสียงดัง
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยไม่มีตัวเนื้อฉนวนที่เป็นตัวบล็อกไว้ นะครับตรงนั้นจะมีเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของเสียง
นำมาใช้กับพื้นตัวนี้กับสี
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกเอาฉนวน miccell มาใช้กับพื้น มากันความชื้นมาบล็อกเสียง
เพราะว่าวัสดุเนื้อฉนวนของ miccell เนี่ยมันมีเรื่องของการต้านทานความชื้นได้สูง
ครับ
นะครับ
ครับ
โดยวัสดุประเภทอื่นเนี่ยจะไม่ได้ต้านทานความชื้นเลย นะครับความชื้นเนี่ยถ้าเป็นความชื้นจากพื้นถ้าเราอยู่ใกล้ๆที่มีความชื้นฉ่ำนะครับของพื้นดินเนี่ยถ้าเราไม่มีวัสดุอยู่ใต้พื้นเลยเนี่ยมันจะเกิดความชื้นที่ขึ้นมาตามพื้นได้เลย
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าเรามีเนื้อฉนวนเนี่ยไปปูก่อนแล้วปูด้วยพื้นไม้หรือพื้นปูนสำเร็จเนี่ย
ครับ
เราจะช่วยบล็อกในเรื่องความชื้นจากภายล่างได้ขึ้นมา
ครับถ้าผมเดาไม่ผิดหรือว่าผมตีความหมายไม่ผิดก็คือว่า ฉนวนเนี่ย รองอยู่ใต้พื้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อกันความชื้นแล้วก็กันเสียง
ใช่ครับ การเสียงครับ
ใช่ไหมครับ แล้วฉนวนวัสดุอื่นชนิดอื่นล่ะเขาไม่สามารถที่จะเอามาทำได้หรอ
โดยชนิดอื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโครงสร้างที่เป็น Open Cell
ครับ
นะครับเป็นในการอมความชื้น
ครับ
นะครับที่มีคล้ายๆกับประเภทเดียวกันก็จะเป็นเรื่องของฉนวนที่เป็นยางเลย เป็นยางเนี่ยมันมี toxic
ครับ
นะครับถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะมีกลิ่น
ครับ
นะครับถ้าเราไปเจอพื้นพรมที่มีแผ่นยางอยู่กับพื้นพรมเนี่ย
ครับ
เราจะเดินรู้สึกว่ามีกลิ่นในห้อง
อือฮึ
นะครับ ในการปูพื้นเนี่ยเราไม่ใช่ปูแค่ใต้พื้นไม้
ครับ
เราปูบนหลังพื้นไม้แล้วปูด้วยพรมทับ
อ๋อ
ตัวนั้นก็จะกันความชื้นได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
เขาสามารถที่จะปูใต้พรมได้ด้วยแล้วก็วางพรมทับได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ลักษณะนี้ วิธีการสมมติว่าถ้าเกิดเราไปใช้ใต้พื้นเนี่ยนะฮะ เราใช้ความหนาที่ประมาณสักเท่าไหร่
ถ้าเป็นพื้นไม้นะครับพื้นไม้โดยส่วนใหญ่ในชั้น2นะครับ
ครับ
ชั้น 2โดยทั่วไปเลยนะครับ
อืม ครับ
เราใช้ที่ความหนา3มิล
3 มิลครับ
3 มิลนะครับ ตรงนี้นะครับ ปูกับพื้นไม้เลย
ครับผม
นะครับแล้ว
วิธีการก็คือ
ก็จะแนบติดไปอย่างนี้
อันนี้อยู่ใต้ใช่ไหมฮะแล้วก็พื้นไม้อยู่ด้านบนก็เป็นลักษณะนี้
ใช่ครับอยู่ใต้ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วเราก็เหยียบบนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าการปูอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
จะกันเรื่องของเสียงรอยเดินทางเดินนะครับ
ครับ
เสียงส่งผ่านจากพื้นลงข้างล่าง
แล้วพื้นปูนได้ไหมครับ
พื้นปูนใช้ได้ครับผม
ก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันคือไว้ใต้พื้นแล้วก็เทปูนทับ
เหมือนกัน ใช่ครับผม
เป็นกัน
จะกันเรื่องของความชื้นได้ดี
ครับผม
นะครับ
อันนี้ก็คือในส่วนของบ้านพักอาศัยใช่ไหมฮะที่เอามาใช้ปูกันความชื้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวที่อยู่หน้าผมเนี่ยนะจะมีความหนามากนะตรงนี้
ครับผม
ก็อยากให้คุณเพนอธิบายหน่อยว่าทำไมมันถึงหนาขนาดนี้แล้วตัวนี้ใช้กับพื้นเหมือนกันใช่ไหม
ใช้กับพื้นเหมือนกันครับ
ครับตัวนี้ไปใช้กับงานประเภทไหนครับ
งานโรงงานนะครับที่มีเรื่องของเครื่องจักรส่งเสียงส่งผ่านในตามโครงสร้างของพื้น
งานโรงงาน ครับ ครับ
นะครับ ที่ถ้าเราเห็นโดยโรงงานที่เป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องพัน หรือเครื่องที่มีแรงกระแทกสูงๆเนี่ยมันจะมีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้น
ครับ
เราต้องลดในการสั่นสะเทือนตรงนั้นนี่คือตัด ช่องจอยรอยต่อต่างๆ แล้วใช้พื้นความหนาเนี่ยไปปูก่อน
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ปูด้วยพื้นคอนกรีตทับอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็เครื่องจักรวางได้
ตัวนี้ก็อยู่ตรงระหว่างกลางเหมือนกัน
ใช่ครับ
และเทคอนกรีตทับ
ใช่ครับ
แล้วถึงวางเครื่องจักร
ใช่ครับ
อย่างนั้นแหละครับ แล้วมันสามารถลดแรงกระเทือนจากตัวนั้น
มันจะตัดร่องจอยออกไปเลยตัดจอยของเสียง
ครับ
ลดเสียงส่งผ่านได้เลยครับ
ครับผม อ๋อตัวนี้ก็คือตัวนี้แล้วความหนาตัวนี้เราจะต้อง กำหนดไหมกำหนดว่าความหนาเท่าไหร่หรือต้องมีการคำนวณก่อน
อ๋อ การคำนวณเนี่ยต้องมีหลักการคำนวณนะครับเราจะใช้ความหนาเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับแรงสั่นสะเทือนของตัวเครื่องนั้นๆนะครับ
ครับ น้ำหนักกดทับนี่มีผลไหมครับ
มีผลครับ มีผล เพราะว่าตัวเนื้อฉนวนเนี่ยจะมีค่า strength
ครับ
นะครับ ยิ่งมีความหนามากก็จะมีค่า strength สูง
ครับ
นะครับ รับแรงกดได้สูง
อืม
นะครับ ยิ่งมีความหนาที่ค่อนข้างสูงมากเลย ก็จะรับเครื่องได้หลายร้อยตัน
ครับผม ครับ
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับผลิตภัณฑ์ Miccell ที่เราไม่ได้มาใช้กันความร้อนแล้ว เราเอามาใช้กับพื้นนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าบางๆเราก็เอามาใช้ไว้ใต้พื้นเพื่อกันความชื้นอย่างพื้นไม้เนี่ยเท่าที่ทราบก็ว่าเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราไว้ใต้พื้นในเวลาเดินแล้วมันก็จะลดแรงเสียดสีกันระหว่างไม้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็จะไม่แรงออดแอดออดแอดด้วยที่สำคัญคือถ้าโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะตัวนี้มันสามารถที่จะตัด
ครับ
แรงสั่นสะเทือนคือตัดวงจรการสั่นสะเทือนออกได้หมด
ใช่ครับ ได้ใช่ครับ
สำหรับ ไว้วางเครื่องปั๊มใช่ไหมฮะครับนะฮะก็ฉนวนของ
ครับผม
miccell เนี่ยฮะคุณวันเพ็ญบอกว่าสามารถที่จะ เพิ่มขนาดความหนาได้ เพราะเนื่องจากว่าโรงงานเราเนี่ยสามารถทำได้เอง
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับ ในส่วนของฉนวนที่ใช้กับพื้นนะฮะก็คงได้ ข้อมูลไปเพียงพอนะครับ แล้วก็วันนี้เราหมดเวลาแล้วนะครับ พบกันใหม่ครับสำหรับผมและคุณอภินวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท miccell จำกัดโทร 02 380 6960-1